ว่า
นกมันเยอะ
อาจจะไม่แบบไม่ได้ไม่ชอบกลิ่นมันอะไรอย่างนี้ป่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
แค่ไปแนะนำเขา
แล้วทำไมเขาถึงซื้อตั้งสามลังอ่ะ
ของน้าบัตรด้วยมั้งอีกอีกเจ้าหนึ่งอะญาติเขาที่ว่าทำเยอะๆอะ
เลอ โอ้ทำเยอะๆแล้วแล้วตอนนั้นน่ะเขาเอาไปลงแล้วครั้งแรกนี่นกกินเยอะอะ
ไม่ใช่นกมันเยอะอยู่แล้วตอนเนี้ยเพราะว่านามันไม่เหลือแล้วใช่ไหมมันเหลือไม่กี่เจ้าเหลือเจ้าใหญ่ๆอยู่แค่
โอ้ เลอ แต่ก็ยังได้ข้าวอยู่เกี่ยวไหม
ได้เกี่ยวแล้วมันจะเกี่ยวไปเมื่อวันวาเลนไทน์เนี่ย
เกี่ยวแล้ว ได้เท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดเป็นสี่ก็ได้ไป ยี่ยี่ยี่สามประมาณยี่สามเกวียน
ยี่สิบสามเกียนโอ้โหก็ได้เงินเยอะเนี่ย
ก็ได้มาถ้วยละเจ็ดพันสี่อ่ะ
เมื่อก่อนได้เยอะอย่างนี้ไหม
ข้าวถูกเลย เมื่อก่อนนะช่วงหลังตอนแรกๆอ่ะทำก็ได้เยอะนะตอนแรกอ่ะพอหลังๆมาไม่ได้ไม่เยอะ
อ่า ไม่ได้เยอะเลย
แรกๆได้ได้ไร่ละเกือบเกวียนนะที่เขาทำ
เนี่ย
พอหลังๆมา
รอบที่แล้วได้เท่าไหร่อ่ะ
สิบเก้าเกวียนเองป่ะรอบเดียวเออ
สิบเก้าเกียน เอาเทนเดอร์มาหมักนี่ได้เท่าไหร่นะ
ได้ยี่สิบสาม แล้วเขาบอกแล้วแล้ว
<laughs> โอ้ได้ก็เลยสั่งเลยสามสามลังเลย
ตอนแรก ตอนแรกเขามันก็ไม่เชื่อหรอกเขาบอกว่าเขาจะให้เราสั่งทางเพจทางอะไรนี้เขาดูมาก่อนไงว่าเออตัวเนี้ยถูกดีนะตัวบอกเนี้ยน่าจะเห็นคนแถวแถวเนี้ยแถวบางเลนใช้กันเยอะ
อ่ะ นะ อ่า อ่า ใช่ใช่
คุณบอกเพจนี้มันน่าเชื่อถือนะอะไรเงี้ยอะไรก็บอก
เออเออลุงเขียวเนี่ยนะ
อืมตูนดูละเขาจะให้สั่งยี่ห้ออะไรไม่รู้ตุนจำไม่ได้แล้วสั่งไปโพอะไรเงี้ย
<laughs> อ่า อ่าอ่า
นะ ตุนก็เลยแม่ลองดูลอง
งั้นสั่งอันนี้ก่อน
ลองดูนี่ตุนบอกถูกดีนะมันก็น่าใช้จากคนแถวนี้เขาใช้กันเยอะนะเขาก็เลยลองเชื่อ
นั่นน่ะ
ตอนแรกเขาก็ไม่เชื่อหรอกไม่เห็นได้เรื่องเลยไม่เห็นขึ้นเลยไม่เห็นนั่นเลยพอดี
<laughs> อืม
หมักไว้นานหน่อยเพราะว่าน้ำมันท่วมแล้วจ้ะ
เออ
ก็เออทุกวันนี้ข้าวดีดไม่มีเขาบอก
นั่นแน่ ข้าวดิดไม่มีดีใจ
เรา ตูนน่ะไม่เคยไม่รู้หรอกเรื่องทำนาทำไม่เป็นหรอก
เออ เออ
เขาให้สั่งก็สั่ง
เราเป็นคนดูเพจให้เขา
เขาอะหัดให้เขาดู YouTube แล้วแล้วคราวนี้เขาจะให้สั่งอีกตัวหนึ่ง
อ่า
ตูนก็บอกว่า ตูนเข้าไปดูแล้วมันมันมีน้อยอ่ะ
เออ
อันนี้คือว่ามันดูเห็นมันทำเป็นแบบจิตจลักษณะใช่ไหมของของพี่อะ
อ่าลุงเขียวเนี่ยเยอะเลย
เออลุงเขียวเยอะแล้วก็ทำมาตลอดแล้วมันต่อเนื่องอ่ะเห็น
ใช่ทำต่อ
<laughs>
มันมีต่อเนื่องเออ
เนื่อง
เอ
อย่างเงี้ย
อ
อย่างเพจอื่นมันก็ไม่ต่อเนื่องอ่ะ
น่าเชื่อถือกว่า
ตอนนี้ขายดีมาก
อืม
เออขายดีขายดีโอ้เยี่ยมเลยไม่น่าถึงได้สั่ง
เนี่ยจะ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 ไปคุยให้เขาฟังไอ้เรื่องนกเรื่อง
โอ้โหถึงก็สั่งกันสามลังนี่
โอ้แต่นกเยอะมาก
นี่เจ้าเดียวเหรอ
มันต้องใช้กิ่งทองใบหยกพอพอ
ของเขาทำเฉพาะเจ้าน่าจะเจ้าเดียวเขาเขาก็ร้อยกว่าไร่แล้ว
เนี่ยครับโอ้โหสั่งกันสามลังครับวันนี้ครับ
พอเทนเดอร์ ลงเรียบร้อยหมักเทนเดอร์ให้ครบเรียบร้อยปุ๊บก็
<laughs>
ใช้กิ่งทองใบหยกเลย
อืม ใช่เลย
นกเนี้ยข้าวก็ถูกนะ
เนี่ยครับเอารถมาส่ง
ตอนเอ้เขาไอ้ตอนรุ่งตอนสมัย
ข้าวถูก